สองสะใภ้บ้านจารุจินดา หลายคนต้องรู้จักกันแน่นอนค่ะสำหรับคุณดวงดาวจารุจินดา เธอที่ฝากผลงานมาแล้วอย่างมากมายนะคะ มีน้องมียาบุตรสาวคุณน่ารักน่าชังของหนุ่มเติ้ลตะวันลืมตาดูโลก มีคุณย่าที่คอยเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ตัวติดกันตลอดค่ะ ล่าสุดคุณย่านี้ได้ออกมาเผยภาพครอบครัว พร้อมหน้าพร้อมตากันกับตระกูลจารุจินดา เนื่องในวันคล้ายวันเกิดค่ะ เป็นวันเกิดคุณปู่ผู้ที่เป็นที่รักงานนี้บุตรชายสะใภ้เองเนี่ย และก็หลานสาวสุดที่รักมารวมกันฉลองแบบเรียบง่าย จะเป็นยังไงมาชมภาพความน่ารักครอบครัวนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ